สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์มือสองนะคะ กรุงเทพเขตบางแค วันนี้จะรีวิวเสนอขายนะคะ เป็น Isuzu MU-X Isuzu MU-X นะคะ หน้านี้โฉมนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า แท้นะคะ โมเดล สองพันสิบเก้า คศ สิบเก้าจุดสิบเก้า แท้นะคะ อันนี้ไมล์มากับรถประมาณ สองหมื่น กว่าหน่อยๆ ประมาณ สองหมื่นแปดพัน คือ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ การันตีไมล์นะคะ คันนี้นะคะ เพิ่งได้มา สีออกบอลเทานะคะ กับหน้าดีสวยนะคะ โครเมียม ชุดกระจังหน้านะคะ สวยๆเลยนะคะ ชุดกระจังหน้าสามชั้น อีซู มีโลโก้ของ Isuzu ชัดเจนเนาะ ด้านล่างก็ตะแกรงนะคะ แล้วก็แถบด้วยสเกิร์ตชายล่างที่มัน match คือ option ตัวรถเลยนะคะ คือสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ไฟสปอตไลท์สองข้าง ครอบด้วยโครเมียมสีดำนะคะ ครอบทับอีก แล้วก็คือแล้วก็โครเมียมเทป มันเป็นจะโครเมียมแถบเหมือนแบบตัวหยักยาวๆนะคะ สวย คือได้คือความสวยงามมากนะคะ ไฟ daylight นะคะ daylight นะคะ daylight นะคะ full time แล้วก็โปรเจคเตอร์ นี่คือชุดโคมไฟเขานะคะ ออกสีคล้ำนะคะ ไฟ daylight ตัดชึกๆตามเส้น สวยส่องสว่างนะคะชุดสปอตไลท์คือทุกอย่าง match นะคะ กับโฉมนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไม่มาไม่น้อยนะคะ ประวัติรถนะคะ ประวัติรถเจ้าของเดิมนะคะ ก็คงจะผ่อนไม่ไหวนะคะ ทางเต็นท์ก็ไปประมูลมาที่ลานประมูลที่ขายทอดตลาดหรืออะไรประมาณนี้แหละค่ะ ทางเต็นท์เข้าไปเอามานะคะ ได้คุณภาพเต็มร้อยนะคะ คุณภาพเต็มร้อยนะคะ ไม่ประวัติไร้การเฉี่ยวการชนการคว่ำใดๆนะคะคือคัดสรรมาอย่างดีสำหรับคันนี้เนาะล้อแม็กมากับรถนะคะ อยู่ที่ขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ขอบ สิบแปด ยางบิสโตนนะคะ ใช้ได้ยังใช้ได้ไม่น่าเกลียดนะคะ ยางนะคะ ยางน่าจะตามปีประมาณเฉลี่ยน่าจะประมาณปี สิบแปด สิบแปด ข้ามเกี่ยว สิบเก้า นะคะ ยางประมาณการนะคะ ประมาณการเนาะ นี่คือยางครับชุดไฟข้างเนาะ ไฟข้างนะคะจะมีโครเมียมนะคะ แล้วก็มีตัวไฟเล็กๆนะคะ เป็นอ่าให้ความเรียกว่าชัดเจนนะคะ ว่าเออนี่คือไฟเลี้ยวแล้วกระจกไฟฟ้านะคะพับข้างไฟฟ้านะคะ บันไดข้างนะคะ มากับตัวรถสีดำเศษลายเส้นๆนะคะ สองสามสองเส้น ชุดแผงประตูลายไม้นะคะ ลายไม้แถบเล็กๆเลยค่ะ แถบเล็กๆลายไม้นะคะ ตัดครอบด้วยสีดำนะคะ พลาสติกดำ พลาสติกแข็งดำนะคะ อันนี้คือ ฝาประตูข้างนะคะ แล้วก็ ด้านล่างมาก็ เป็นชุดหนังนะคะจัดเย็บสวยงามนะคะประณีตนะคะ นี่คือหนังนะคะ นี่พลาสติกแข็งนะคะ ครอบ รองรับกระจกไฟฟ้านะคะ ชุด เปิดปิดประตูตรงนี้แล้วก็เป็นโครเมียมนะคะ สวย ด้านล่างก็เป็นพลาสติกแข็งนะคะ รูปลักษณ์ของปี สองพันสิบเก้า MU-X เขาเนาะ ด้านข้างนะคะ เหลี่ยมมุมสวยนะคะรอยองรอยอาร์คครบนะคะ เฉด ได้ความสวยงามนะคะ เดิมมากคลาสสิกมากนะคะ เดิมมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสี สีโทนครีมนะคะ โทนครีมนะคะ ภายในรถ อันนี้สเปครถนะคะ สเปครถ น็อตสวยนะคะ น็อตไม่มีคือรอยบงรอยอาร์คอยู่ครบนะคะ สีแดงนะคะ อันนี้สเปคตัวรถเขานะคะ ระยะ ความช่วยเหลือต่างๆของตัวรถจ้ะ ตัวนี้เป็นกระจกอ่าเบาะนะคะ เบาะจะเป็น เป็นชุดปรับไฟฟ้าเนาะ เบาะเป็นชุดปรับไฟฟ้านี่ค่ะ ปรับ ปรับนี่คือที่เอ่อด้าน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 บนนะคะ แล้วก็เลื่อน เลื่อนสไลด์หน้าสไลด์หลังเนาะ อันนี้คือชุดปรับเบาะนะคะ อ่านี่เป็นเบาะหนังโทนสีครีมนะคะ จะมีการตัดเย็บ เป็นอ่า ลูกเล่นนะคะ ด้านกลางนะคะ ด้านกลางเบาะนะคะ เป็นร่อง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 ก็ เบาะเต็มแล้วตึงนะคะ สี สีครับ จะเป็นสีครีมออก ไม่ใช่สีครีมสว่างนะ สีครีมออกคล้ำๆเนาะ อันนี้เป็นเบาะตัวมากับรถเลย กุญแจเสียงดังกลิ้งกลิ้งนะคะ กุญแจตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นอ่าบอกไว้ก่อนออปชั่นเป็นปี สองพันสิบเก้า โฉม โฉมนะคะ สิบเก้า แท้ออโต้ โฉมนะคะ โฉม ดี วี ดี คือสเปคมันเป็นตัว ดี วี ดี เนาะ ตัว ดี วี ดี นะคะ ไหน สตาร์ทเครื่องให้ฟังนะคะ สตาร์ทเครื่องแล้ว เรียนไมล์มาเลย อันนี้สตาร์ทอยู่ข้างนอกนะคะ เครื่องแข็งแรงนะคะ สตาร์ท ไมล์เลย นี่คือไมล์ประมาณ สองหมื่นแปดพัน กมนะคะ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ไมล์ก็มีหน้าปัดเรียนไมล์นะคะ ตามเฉดรายการนะที่บอก ออปชั่นรถนะคะ พวงมาลัยเป็นสามก้านเนาะพวงมาลัยเป็นสามก้านค่ะสามก้านพวงมาลัยนะคะจะมีแถบ silver นะคะ ซ้ายแล้วก็ขวานะคะที่บอก ออปชั่นต่างๆของตัวรถคันนี้นะคะลูกเล่นนะคะ มีระบบ ต่อสัมผัสกับโทรศัพท์เนาะ volume บวกลบนะคะโหมดต่างๆนะคะอยู่ตรงนี้เลย ด้านอีกด้านหนึ่งก็นะคะตัวนี้ก็ ออปชั่นต่างๆ off on อะไรต่างๆนะคะเปิดปิดสวิตช์ บวกลบอยู่ด้านนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ระบบ เปิดปิดไฟนะคะไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟข้าง อันนี้คอนโซลด้าน กลางนะคะ อันนี้ คอนโซลกลางเนาะ คอนโซลกลางนะด้านหน้ารถจะมีที่เก็บของนะคะตัวนี้เคยเปิดเปิดเปิดไปแล้วเก็บของนะคะเล็กๆนะคะแล้วก็ปิดได้นะคะ ก็ไฟผ่าหมากไฟ stop นะคะ เออจะมันจะเป็น ด้านหน้ารถจะเป็นโทนดำนะคะพลาสติกแข็ง ด้านบนนะคะแล้วก็มี ด้านตัวนี้ก็เป็นรุ่นแอร์แบ็ก เอ บี เอส เขานะคะ แอร์แบ็ก แล้วล่างลงมาก็เป็นพลาสติกนุ่มนะคะจัดเรียงสวยงามนะคะ เล่นสวยงามนะคะลูกเล่นนะคะล่างลงมาก็จะมีโลโก้ D-Max Mu X อ่าตัวนี้เป็น D-Max แล้วไม่ใช่ ขอโทษใช้คำว่า D-Max นะเป็น คำว่าโลโก้ Mu X นะคะติดอยู่ กับแถบลายไม้นะคะสวยงาม ด้าน แยกเก็บของนะคะเก็บเก็บของ อันนี้เป็นโฉม ดี วี ดี เนาะ ออปชั่นเป็น ตัวนี้พันเก้านะคะเทอร์โบ พันเก้าเทอร์โบนะคะจดทะเบียน นี่คือ นี่ค่ะออปชั่นรถ สิบเก้าแท้นะคะนี่สิบเก้านะคะจดรุ่นสิบสิบเก้า ออปชั่นรถก็คือ Isuzu Mu X หนึ่งจุดแปด เอ้ยไม่ใช่หนึ่งจุดเก้าโทษ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะคะ Power ตัวนี้เป็นโฉม Power นะคะ ดี วี ดี คือออปชั่นรถออโต้สองพันสิบเก้านะคะ เชื้อเพลิงดีเซลจดทะเบียนนะคะ ตัวนี้มือเดียวการใช้งานเนาะลำดับการใช้งานจากพวงมาลัยรถ จดทะเบียนสองพันวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองเนาะ โอเค ระยะการใช้งานก็ ประมาณ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตร อันนี้ อันนี้ ตัว ดี วี ดี มันจะมีออปชั่นตรงที่ลูกเล่นนะคะ อันนี้เครื่องเสียงต่างๆจะเอา Android มากับรถเนาะจะมีลูกเล่นภายในระบบสัมผัสนะคะสัมผัสจิ้มนะคะอันนี้ยังไม่มีการเชื่อมต่อตัวมันจะมีกราฟอยู่นะคะกราฟแต่ว่าเรา ให้ดูเกียร์ถอยนะว่า ถ้าถอยมันจะมีตัวนี้นะคะ ดูแลให้ด้านท้ายรถเวลาถอย นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นตัว Navigator นะคะ ถ้าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งรุ่นหนึ่งขึ้นไปจะมีเป็น Navigator นำทาง ตัวนี้ลูกเล่นก็ได้มากมายนะคะ ลูกเล่นได้มากมาย คอนโซลกลางเป็นสีดำนะคะ สีดำลงนะคะครอบด้วยนะคะ เครื่องเสียง ออปชั่นตัวรถระบบสัมผัสต่างๆนะคะ แล้วก็ลงมาก็ชุดปรับโหมดแอร์เลยนี่ค่ะ ปรับโหมดแอร์นะคะชุดเกียร์ตรงกลางก็โทนดำเนาะคอนโซลกลางเป็นโทนคนโทนระหว่างคนเบาะสองคนนั่งกับคนขับ เป็นโทนสีดำแยกเก็บของค่ะ โอเค เดี๋ยวออกมาก่อน อันนี้ให้ดูคือสเปคด้านหน้ารถนะคะ สเปคด้านหน้ารถ ตัวนี้ก็คือ สเปคด้านหน้ารถดูไปแล้วนะคะ เราจะให้ดูว่าตั้งแต่หัวหน้าคือหน้ารถสุดนะคะ ถึงด้านท้ายรถสุดด้านท้ายยิ่งจะสวยนะคะ มองนะคะ มันจะมีความสวยและโฉบเฉี่ยวมาก ดูสเกิร์ตชายล่างรองรับไฟเบรกนะคะ สีขาวข้างในนะคะ ไฟไฟเบรกท้าย ไฟเบรกท้ายล่างนะคะ มีขาวตัดด้วยไฟแดงนะคะ โคมไฟแดงๆครอบอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มันมีเขาเรียกว่าชุดกันเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบจะบอกว่าเป็น option ที่มันแบบเขาเสริมดันออกมานะคะ ให้ความดุดันมากค่ะอันนี้แล้วก็ท่อไอเสียรถจะเห็นไปท่อไอเสียรถอยู่ด้านด้านล่างนะด้านล่างสุดนะคะนี่ท่อไอเสียดำๆนะคะ แต่จะมีลูกเล่นคือ ถ้ามีความประดับมานะคะ เหมือนคล้ายๆท่อไอเสียหลอก <laughs> สองสองข้างนะคะ ก็ด้านหลังนะคะ เห็นความหล่ออลังการมากมายเนาะเป็นจะมีโลโก้ MU-X Sport ด้านบนขึ้นไปนิดนึงเนาะจะมองเป็นกันชนคำว่ากันชนท้ายอ่ะถ้าเป็นมิวอ่า เอส ยู วี เขาพูดคำว่ากันชนท้ายนี่เราก็ไม่ค่อยจะ มันไม่เหมือนรถกระบะเนาะเราก็คิดว่าเป็น option ตัวแต่งของเขาก็แล้วกันนะคะกันชนท้ายมันจะเพิ่มความดุดัน แล้วก็ดูแบบหล่อเหลาเลยนะคะลูกเล่น ด้านนี้ก็เป็น Isuzu นะคะ MU-X ดูรอบคันเนาะเดี๋ยวให้เปิดด้านท้ายรถดูหน่อยนะคะ ด้านท้ายรถดูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายรถอึ๊บ อันนี้เปิดด้านท้ายเบาะมันมีการพับไปแล้วนะลูกค้าเขาก็แวะมาดูมาชมเรื่อยๆนะคะเบาะด้านท้ายรถเขามีการพับเข้าไปนะคะ ก็เลยเป็น slope นะคะจะเห็นว่าตัวนี้เป็นคือ เอส ยู วี เนี่ยจะเป็น รองรับเจ็ดที่นั่งนะคะ ด้านหน้าสองข้างหลังอีกสองสามแถวแถวกลางน่ะจะประมาณได้สามคน และแถวที่พับลงเนี่ยพับลงอีกประมาณสองท่านนะคะสองคนนะคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่า เอส ยู วี ตระกูลที่ เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบรองรับเจ็ดที่นั่งนะคะ ตระกูลรถครอบครัว เดิมนี่คลาสสิกมากค่ะน็อตทุกตัวไม่มีขยับเลย เลยองค์เลยอาร์คครับคือเป๊ะนะคะเป๊ะเลยหลวมเหลี่ยมมุมนี่คือสวยมากค่ะสวยมากจริงๆนะคะตัวนี้ หลังคาท้ายนะคะน็อตไม่มีขยับเลย แบบแมนนวล ตัวนี้ปรับแมนนวลนะคะเบาะฝั่งคนนั่งนะคะด้านหน้า ไม่ได้ปรับไฟฟ้าเนาะ